วันนี้มูมูมิลันครับพาทีมงานทัวร์มูมูมิลันมาดูฟุตบอลเจลีก J1 ครับที่โกเบ
คนมากมายมาที่โกเบ
บรรยากาศพาลูกเต้าในท้องถิ่นครับมาดูฟุตบอลกัน นะครับเดินทางจาก สนาม รถไฟนิดหน่อยครับก็ถึงสนามแล้วครับ บรรยากาศ ดีมากครับวู้สวยงามครับ เรามาถึงแล้วครับ โนเอเวียงสเตเดียมนะครับเคยจัดฟุตบอลโลกปี 2002 มาแล้วนะครับบรรยากาศค่อนข้างดีครับ
ถ่ายรูปนี่ไหม เอาถ่ายรูปหมู่หน่อยถ่ายรูปหมู่หน่อย
ถ่ายรูปลงหน่อยแล้วทีมงานมูมูมิมิครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสนามครับเราซื้อตั๋วผ่านอินเทอร์เน็ต
คนบ้าบอลมา
มาจากเมืองไทยแล้ว 4,000 เยนนะครับเราเลือกนะครับ เพราะว่าที่เหลือก็มีแต่แพงๆครับเอาตามนี้นะครั่บพอได้ดู
สวยแน
นะครับเด็กๆน้อยๆก็เต็มครับนี่ครับเราก็จัดเบียร์แล้วครับมาถึงต้องกินครับคีรินครับจัดเบียร์สด้คีรินครับ
เบียร์เบียร์ โอ เบียร์เบียร์ ข้างบนครับข้างบน
สัก4แก้วครับ ไปซื้อด้านในนะครับเราก็เดินทางเข้าสนามก็จะมีอาหาร
บรรยากาศครับ เจ๋งเลย
ให้เราขายนะครับสามารถเข้าไปกินได้ด้วยนะครับแต่แก้วขวดห้ามมาเข้ากระป๋องห้ามเข้านะครับเพราะมันจะเป็นอันตรายต่อนักเตะนะครับ
ทาโกยากิก็มีครับ แต่วันนี้เรากินเบียร์
แต่ของเขามีมารยาทดีนะครับ
อู้ เป็นไงครับ
นี่ครับเราก็มาเจอสวนสาธารณะเด็กๆมาออกกำลังกายครับแล้วก็มาคอยดูบอล
นี่
นี่ยอดเยี่ยมเลย ทักษะดีมากนะครับโชว์สื่อเด็ดแน่นะครับเก่งมากเก่งมากคนนี้
โอ้สุดเลย
นะครับ แล้วเราก็เข้าไปสนามครับที่นี่โอ้ยง่ายมากนะครับแค่เอา
สแกน
บาร์โค้ดที่เราสมัคร
นี่ไงสแกน
มานะครับมายิงอย่างเดียว แล้วก็ไปตามที่นั่งที่นั่งจะระบุเลยนะครับว่าเรานั่งที่ เลขที่เท่าไหร่เราต้องนั่งตามนั้นนะครับ ของเมืองไทยเราไปก่อนนั่งก่อนไม่ได้ระบุขนาดนั้นนะครับบางลีกบางสโมสรเนาะ
ได้โดโม
แต่ของที่นี่นะครับโอ้นี่เข้าไปครับบรรยากาศก่อนเข้าไป ในสนามเนาะสุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีมาก เป็นการ ชมฟุตบอลสไตล์ญี่ปุ่นนะครับการเชียร์แบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับสนุกสนุก
สุดเลย
ไปดูบรรยากาศนะครับ เริ่มการแข่งขันครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศยาวๆเลยนะครับ วัฒนธรรมคนญี่ปุ่นดูบอลคือดูจริงๆ เชียร์ก็เชียร์จริงๆนะครับ อาหาร ซื้อเข้าไปได้ แต่พวกเป็น ขวดเป็นกระป๋องห้ามเข้าเหมือนเมืองไทย นะครับ ก็ไปซื้อเป็นแก้วๆกินที่นู่นได้ ก็จะมีช็อปอยู่ด้านล่างลงมาซื้อ นะครับ เวลายิงเข้านี่ก็สนุกสนานเลย นะครับ ผมก็นั่งอยู่กับบนๆนะครับ โซน ฝั่งตรงข้ามประธาน ก็ เป็นโอกาสหนึ่งครับที่ไปดูบอลก็สนุกดีครับ สนุกดีบรรยากาศดีมากนะครับ การเชียร์ หรือว่า นะครับฟุตบอลทักษะ เล่นกันสนุกสนานครับ บอลเร็วนั่นนะพูดง่ายๆ ก็แอบ นี่นะครับเบียร์มาถึงนี่ต้องชิมเบียร์ของ โกเบครับเข้าไปแล้วเย้นำแล้วนำแล้วนำแล้ว โกเบนำคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปแล้วครับ จากการประสานงานของ ทีมชาติญี่ปุ่นจำชื่อไม่ได้ นะครับบรรยากาศการเชียร์ก็เหมือนเดิมสนุกสนานเย้ นะครับ เราจะมาดูกันต่อนะครับผมก็ ชอบครับมันเป็นบอลสนุกดีมันไม่เหมือนส่งกลับหลังส่งกลับหลังอยากให้ เมืองไทยเป็นอย่างนี้มากกว่าครับ อันนี้ลูกที่2ครับเข้าไปแล้วนะครับ กองเชียร์ก็เต็มที่เลยทีนิดนะครับ สนุกสนานก็วีวีกันเข้าไปทั่วเนาะ บอลนำ สักพักก็จะโดนตี 2-1 นะครับผมไม่ได้ถ่ายทันผมมัวแต่กินเบียร์ นะครับ มาดูบรรยากาศการเชียร์ของเขาครับโอ้โหมันจริงๆนะครับเต็มที่จริงๆ ก็มาต่อครึ่งหลังครับ เราก็ดูไม่จบนะครับ เพราะเรากลัว รถไฟที่จะกลับไปที่โอซาก้าหมดนะครับ ก็ อิ่มนี้พีมันกันก็เดินทางกลับครับ ก็มีโอกาสก็อยากให้ทุกท่าน ลองไปเยี่ยมไปชม บอลเจลีกนะครับ เขาสนุกดีนะครับ แล้วก็มาพัฒนา ฟุตบอลบ้านเราเมืองไทยต่อไปครับ ขอบคุณครับ